สวัสดีค่ะ Magic ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ในเดือนสิงหาคม มาดูซิว่าคนที่เกิดราศีกุมภ์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คนที่เกิดราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม หรือลัคนาราศีกุมภ์ก็ได้นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ Tarot of Magical Moment สำรับใหม่นี้เนาะ เราเพิ่งได้รับมา ไพ่เขาจะแบบใหญ่โตอลังการมาก เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ เดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราจะเลือกไพ่สิบใบเนาะ สิบ มาดูกันว่าคนที่เกิดราศีกุมภ์ ไพ่ใบแรกเป็นยังไงนะคะ ว้าว แฮงแมน ตอนนี้เหมือนกำลังถูกแขวนเอาไว้ แฮงแมนมันเป็นลักษณะของอะไรที่ถูกแขวนเอาไว้ หยุดนิ่งทุกสิ่ง แต่ว่าแฮงแมนในเรื่องของความคิดของเขาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ คิดแปลก คิดต่างจากคนอื่น ด้วยจากการลักษณะการมอง มองมุมกลับอ่ะ เขาเป็นคนที่มองมุมกลับ เขาเป็นคนที่มองอะไรไม่เหมือนคนอื่น เขาเป็นอาจจะเป็นเหมือนคนที่มีญาณหยั่งรู้พิเศษด้วยไกลๆเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นการถูกพักงาน ถูกเลิกจ้าง การเงินก็มีปัญหาติดขัดฝืดเคืองเนาะ ความรักก็มีปัญหาต้องระวังนะคะ อืม เดอะมูน อืม สองใบนี้มาเจอกันมันเป็นลักษณะของเหมือนสิ่งลี้ลับอะ เดอะมูน มันเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจน พอยิ่งมาเจอกับ The Hangman <coughs> อืม มันเป็นอะไรเหมือนกำลังเผชิญอยู่กับอะไรที่สิ่งลี้ลับอะ หรือกำลังวิตกกังวลเฝ้ารออะไรอยู่ เหมือนเขากำลังหยุดและรอดูอะไรสักอย่างหนึ่งบางอย่างหนึ่งที่แบบทำให้เขาขยับเคลื่อนตัวไปไหนไม่ได้ช่วงนี้ต้องหยุดก่อน พักก่อนหรือแบบรอดู The Moon มันจะเป็นอะไรที่ อืม เขาเรียกว่าไม่ ไม่ชัดเจนอะเนาะ เจอกับสิ่งที่ไม่ชัดเจน เหมือนคนที่ กำลัง เอ่อ กำลัง กำลังรอ กำลังวิตกอะ กำลังวิตก กำลังกังวล <coughs> อมทุกข์ นอนไม่หลับ คือ คือ The Hangman เขาก็จะเป็นคนที่เป็นเหมือนคนที่มีญาณสัมผัสพิเศษเหมือนกันเนาะ The Moon ก็เป็นลักษณะของการที่มี Sixth Sense มีจินตนาการ มีสัมผัสพิเศษเหมือนกัน พอสองใบนี้มาเจอกันเราเลยมองเหมือนว่าจะเป็นในเรื่องของ อืม เรื่องลางสังหรณ์ เรื่องสิ่งอะไรที่มันลี้ ลี้ลับอะ การเงินในช่วงนี้ก็ฝืดเคือง ใช้จ่ายอะไรต้องระวังเนอะ ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ The Moon เป็นไพ่ประจำราศีมีนเนาะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้ว The Moon เป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนอยู่แล้วอะ มาดูกันต่อ อืม Knight of Swords นอกจากจะไม่ชัดเจนแล้วตัวตนของเขาเนี่ย เหมือนช่วงนี้นอนไม่หลับ มันมีเรื่องให้คิด เนี่ยสายตาเนี่ยมันเหมือนแบบ หลายตาเลยเนาะ <laughs> เก้าตาเปิดโพลงมามันแบบนอนไม่หลับ มีเรื่องให้วิตกกังวลคิดมาก ระวัง ระวังจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเนาะ เนี่ย สามใบนี้ออกมาเรียงกัน <laughs> ดู ดูจะเป็นสิ่งที่ต้องระวังอะ ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวัง ในเรื่องของความคิดยิ่งต้องระวังใหญ่เลย เนี่ย ความคิด ความวิตก ความกังวลที่เราคิดมากอยู่ตอนนี้ มันจะทำให้ มันจะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ย แย่ไปด้วย เนื่องจากเราคิดมากจนไม่ได้พักผ่อนนะคะ โอ้ Five of Cups คิดมากเรื่องความรัก หรือเปล่า ความรักที่มันผ่านไปแล้วอะ อดีตที่มันผ่านไปแล้วอะ เหมือนเรากำลังจมอยู่กับอดีต ที่มันผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้ ทำให้เราคิดมากวิตกกังวล และกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ ตอนนี้นะ ระวังนะคะ เราต้องหยุดคิดนะ แล้วก็หาทาง หาอย่างอื่นทำ หาอะไรทำ ยิ่งเราคิดมากเนี่ย มันทำให้เรา มีผลกับทางร่างกาย นอกจากสมองคิดแล้ว ร่างกายมันนอนไม่หลับ Three of Wands อีก อืม ตำแหน่งที่ห้าเนาะ มันเหมือนกำลังจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของงานนะคะ งานที่เรากำลังรออยู่เนี่ย กำลังจะได้รับข่าว ข่าวดีจากทางไกล มาดูใบที่หก King of Pentacles ว้าว ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่หกเนาะ อนาคตของเราเนี่ย กำลังจะได้เป็นมหาเศรษฐีเหรอ <laughs> King เนาะ King คือเบอร์ใหญ่สุดของไพ่ Pentacle คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของเราที่ติดขัดฝืดเคืองอยู่เนี่ย มันกำลังจะดีขึ้นอย่างมากในอนาคตช่วงประมาณอีกหนึ่งเดือนข้างหน้ารออีกหน่อยเนาะ ช่วงนี้คิดมากเนี่ย เลิกคิดมากได้แล้ว สิ่งดีๆกำลังรออยู่ เงินมันกำลังรออยู่ข้างหน้า กำลังจะมีคนให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน The World อืม เห็นไหม ดีขึ้นแล้วอะ The World เป็นลักษณะของอะไรที่สมบูรณ์แบบ สิ่งดีๆ โลกของ ของ ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันกำลังจะเกิดขึ้นกับเรา The World มันเป็นลักษณะของต่างชาติต่างประเทศก็ได้ จะมีคนให้ ให้ความช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงิน การเดินทาง ใครที่กำลังรองานต่างประเทศอยู่เนี่ย เขากำลังจะได้รับการเดินทาง ไปต่างประเทศเนาะ สิ่งสมบูรณ์แบบเนี่ย มันกำลังรออยู่จริงๆเนี่ย Four of Pentacles เป็นลักษณะสี่เสาของบ้านของกิจการการค้าที่กำลังจะประสบความสำเร็จ ใครที่ทำการค้าอยู่กิจการเล็กๆของเราที่กำลังจะเริ่มทำเนี่ย มันกำลังจะประสบความสำเร็จ หรือใครที่ อ่า มีคู่อยู่ คิดที่จะแต่งงานเนี่ย เราจะได้เนี่ยแต่งงานนะคะ แล้ว Four of Pentacles เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของคนที่ เอ่อ เก็บเงิน อาจจะขี้เหนียวหน่อย เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เก็บเงินอยู่อะ เก็บเงิน เก็บเงินเอาไว้กับตัว มีเงินและเก็บเงินเอาไว้ ยังคิดมากเรื่องการใช้จ่าย เรื่องแบบที่จะต้องหยิบเงินออกจากกระเป๋าเนี่ย เขายังคิดมาก เขาอยากเก็บเงินเอาไว้ ให้อยู่กับตัวให้ได้มากที่สุดนะ Four of Pentacles นะคะ อืม ใบ ใบที่เก้า The Lover ความรักเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้นแล้ว อนาคตภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ย คุณกำลังจะได้พบกับคนที่เป็นคู่รัก The Lover บางทีเขาก็อาจจะหมายถึงคนที่ได้เจอเจอกัน คนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนโรแมนติกเนาะ เราจะได้เจอกับคน คนแบบนั้น คนที่แบบโรแมนติก เดี๋ยวนะ เราขอขยับไพ่ขึ้นนิดนึง ขอมองไม่เห็นข้างล่างนะคะ The Lover เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์โรแมนติก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามีความอบอุ่น เป็นคนที่มีความอบอุ่น เป็นคนที่จะมามอบความรักให้ ความรักจะสดใสขึ้นเนาะ จาก จากการที่ช่วงแรกเราเหมือนยังจมอยู่กับอดีต ยังจมอยู่กับความคิดที่เราออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ แต่อีกไม่นานนะคะ เราจะได้เจอกับคนที่จะมามอบความรักให้ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ เป็นคนที่มีความสดใสอะ มันจะ มันจะดีขึ้นเนาะในเรื่องของความรักนะคะ เราว่าควรรออีกนิดนึง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มีทั้ง The World มีทั้ง King of Pentacles มาดูใบสุดท้ายกัน ว้าว Knight of Cups เห็นไหมดีขึ้นจริงๆด้วย เก้าถ้วยมันจะเป็นเหมือนรักที่ถ้วยมันจะเป็นลักษณะในเรื่องของความรักนะคะ มันจะมีคนที่จะเข้ามาให้เราเลือกมากหน้าหลายตา หรือเราเองอาจจะเป็นคนที่เลือกเยอะ อาจจะเป็นคนที่แบบชอบกินชอบเที่ยวชอบใช้เนี่ย พอมีเงินแล้วเราก็จะไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เราก็จะกินเที่ยว แล้วก็แบบมีความรักเยอะ เลือกไม่ได้เลย มันเป็นลักษณะของคนที่เจ้าชู้ด้วยนะ ลักษณะของเก้าถ้วยนะคะ มีความรักเข้ามา แน่นอน เข้ามาเยอะด้วย เข้ามาหลายคนด้วย อดทนรออีกนิดนะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ เราอ่านไพ่ให้ได้ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะ รบกวนทุกคนที่เข้ามาดูช่องของเราช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ